ทุกคนก็รับรู้เสียหายไปเท่าไหร่กับเขาว่าเขาจะต้องมี
มันเอาไว้กินกับ
โอ้ เหี้ยเจ็บจี๊ด พี่หมดกับเกมนี้ไปเท่าไหร่ อ่ะขายสปอนเซอร์ก็ไม่มีเจ็บตัวมาตลอด
800,000 กว่าบาท800,000 กว่าบาท
แต่ยังไงล่ะ วันนี้ OverTopup สปอนเซอร์ร้านเติมเกมเข้ามาหาผมแล้ว และผมบอกเลยแค่นี้แหละ เมื่อก่อนนะ เติมเสียตังค์ก็เท่าไหร่ เล่นเกม PUBG PC เกมหมาหมาวันนี้ OverTopup เข้ามาช่วยเราแล้ว บอกเลยใครอยากเติม PUBG PC ราคาดีราคาถูก เข้าไปที่ OverTopup และหลังจากนี้กรีนาเกลือคลิปจะได้เห็นกันอีกมากมาย เสียตังค์ก็เท่าไหร่ ผมพร้อมเสีย OverTopup ช่วยผมแล้วอ่ะทิ้งท้ายนี้ใต้ description เข้าไป เขาไม่ได้มีแค่ PUBG PC มีอีกเพียบไป อยากคุ้ม OverTopup เท่านั้น
โอ้ฟักตลอด
มันจะลงอ่ะ
ลงแต่ช้า
ไม่เอารถอีกคุย
รถเหรอ
เออ
เออสี่ตัวเลย ไอ้เหี้ยไป เอาให้ตกให้ตกดิ เอาให้ตกให้ตกดิ
เอาไม่ทันหรอ เอารถตามกูด้วยคันนึง
นี่มึงตลกไอ้ที่มันเจ็บ อะไรวะ
ไอ้เชี่ยขึ้นมาดิ
ขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหน
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
รถดำจะตกแล้วรถดำจะตกสองตัวเลยรถดำอ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยใจเย็นๆน้อง
รถดำจะตกสองตัว
ไปน็อกตัวหนึ่ง
รถดำจะตกสองตัว
บ้านนี้เนาะ
บ้านนั้นมีตัวนะ ไว้เดี๋ยวรถดำสองตัว ตัวตู้ใครอีกอ่ะ เจ๊เราพี่เจ๊เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
นั่นหนีมัน
เดี๋ยวเขาชุบเธอเอง
นี่คือหมดเหรอของกูเนี่ย
ก็มันเหลือรถทั้งสองตัว
เออ
เรา
มันขับหนีไปแล้วอ่ะ
กูเข้าใจว่าทำ
คืออันนี้คือ safe ป่ะเชียร์
save พี่ save save save
โอเคโอเคโอเค
งงเลยนะถึงปานกลางเกิดอะไรขึ้น
วิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่คือมัน
กูจะเรียกไอเชียร์มาเฮียกูไม่ไหวแล้วกูเห็นมันขับหนีกูเฮียกูขับทางแม่ง มันไม่ไหวแล้วเฮีย กูเก็บบูชิปเฮียนี่มาก่อน สัตว์
ต้องไม่น่ามีปัญหา
ไม่
มันจะลงมาแล้วมันจะมาขโมยรถ
เออกูก็ไม่เข้าใจ
ไม่ได้มันเตะ ไม่ถึงอ่ะเพื่อน
โอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย ไอสัตว์2 เม็ดพอเย็ดแม่
เอาไปส่องไหม
นี่เดี๋ยวกูไปรับปะใครมาซ้ำปะ
ทำเลย มาครับไปซ้ำหมออะ
เออ กูมาเดี๋ยวกูมา
ทำเถอะ
กูมันใส่รถมาเลย
เออว่ะ โหทันไอ้เหี้ยกูรู้นะ
มาวัดหน่อยเว้ยใจเย็น กูว่าใจเย็นเหมือนกันเนี่ย
คายไปไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงมานี่ไอ้สัตว์ ขึ้นมาไอ้เหี้ย
ไม่รู้ตัวไหนวะ
แล้วตัวนี้คือตัวกับกูกิน
ไอ้เหี้ยมันโดดลงอ่ะไอ้สัตว์เออ
ไวไอ้สัตว์
เหี้ยเก็บบูชิปแม่งกูระเบิดทิ้งด้วยเอานึง
ปิ้ม
ไม่ได้เย็นหมดแล้วติด
เราทำภารกิจเราปะก็เหลือให้
เออ วิ่งตัวไหนมาหนึ่ง
เจอภารกิจของกูที่อ่ะ
เหี้ยปาคาโนไอ้สัตว์มันหลุดไปอ่ะ
อ้าวมึงว่าเก่ง
นึกว่าเก่งอ่ะ
ไม่ยัง
กูมันเอามาให้เดียวแล้วไอ้สัตว์
เราวิ่งเต็มมาจบหมด
ซ้ำดาฟ้า
เยสเซอร์
บ้านผักอ่ะอยู่บ้านผักเดิน
อะไรอ่ะ
รู้แตกตัวหนึ่งรู้แตกรู้แตก
เหรอ
รู้แตกรู้แตก
แต่กูรู้แต่
ดูแต่คาโนเหรอ
ใช่
ดู
ไอ้ซอนดูไว้
มันพักเรื่องหรอมั้ง
เออ
มันจะช่วยเพื่อนหลังตู้แต่เอ้ยหลังประตูข้างเลยเหรอเอาพี่เก็บศพอยู่ตู้นะ ตู้หลังคาโน
ประตูด้านนอกใช่ไหมด้านหลังสุดอ่ะ
ใช่กลับเข้าไปแล้วกลับเข้าไปแล้ว
ใส่เข้าไป อยู่ห้องนั่ง
มีบ้องด้วยเฮีย
ต้องรู้แตก
สองมีบ้อง
อยู่ชั้นสองกูชักบ้องแล้ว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 กูรอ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  ต้องไม่เดินติดกันเชียร์ เอาชั้นมามึงเอาชั้นมา
กลัวไอ้สัตว์มึงเอาบ้องออกมึงก็ตายดิเหี้ย
เออ
วาย
เหี้ยมึงเปลี่ยนใจมึงไม่เอาบ้องออกมามึงก็ตายแค่นั้นแหละ
เจอพวกกูโซ่หลุดแค่นั้นแหละ
ขาหลุดไอ้เหี้ย ปักปืนมาวะ
เอาอะไรนะ
ปักปืน
อย่าไม่มีใช้เลย
I have
ไม่มีป่ะไม่น่ามี
นี่คืออะไร
ชอบมาชักว่องแล้วเออมันมีเสียงไงวะไอ้เหี้ย
ไอสอนชักว่าวแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเสียวแย่เลยน้อง
ลืมไปไม่ใช่เพื่อนผมไม่ชัก เอ
มีแจกได้เหรอตอนจาก
ไอสอนจับนมแล้ว
เอ้ย
มีให้เลือกว่าจะเอามาสเตอร์หรือว่าจะเอาปากปืน
เอามัดเอามัดเอามัด
เอามัดเหรอ มีอันนี้เหลืออีกอันหนึ่ง แปดหาเดิด
มา
ใครเอา
คอ
เชียร์ชอบมัดเหรอ
เอาไหม
พี่หลังพี่ได้เก็บโอเคมันมาปะพี
ของผมเป็นมัดมัดอะ
เก็บโอ้พี่ระเบิดไปหมดแล้ว
เอาไหมเนี่ย
ลงก่อนลงก่อน
พี่ระเบิดไปหมดแล้วไอ้สอน
โล เอาไหมเนี่ย
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย ได้ไปชุดกันตรงนู้นแล้วสองตามล่าหน่อยวะ
เอ้ยร้านมาหน่อยดิ
ไปเดี๋ยวปะ
ไม่มีคนมองมีแต่คนอะไร
มาละตัวชุบ มาสอง
โอ้โห โอ้โหจานขนาดนี้เลยเหรอ
เอาว่าอะไร
เฮ้ยเฮียหลุดไปแล้ว
จานยิงขนาดนี้ผมไม่
รถตู้จอดอยู่รถตู้จอดอยู่
เราจะดับเครื่องแล้ว
ตู้จอดตู้ดับวะ
หน้าดับ เฮ้ยไม่ใช่พี่
บ้านปิดหมดเลย
สวัสดีน้องลิฟ
คือรถไปแล้วเหรอ คนเยอะวะเหี้ย ไอ้เหี้ยเราตามถนนยัดแม่ยัดแม่เหี้ยเราตามถนน
เอาดิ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 คุยแล้วเอาดิ
ไอ้สอนไอ้ทันนะคันนี้แรงว่ะ
ไม่ใช่ทางเรา
ไม่คันนี้แรงว่ะ
อ๋อเอาไปเถอะ ไม่ทันยิงอะดิเปลี่ยนเอาคันนั้นอะ
ภาพในฝันเลยว่ะภาพเนี้ย ภาพเดิมเลยว่ะ flashback ที่มันจอดเดิมเลยพี่เชี่ย
มันจอดมันจอด
นี่ flashback จัด
เออเห็นแล้ว อย่าแย่งกูยิงดิ
ภาพ flashback เลย
เดี๋ยวหลังรถไปกิน
ไม่เห็นไม่รู้เลยว่ะพี่เชี่ยตรงนั้น
หลังรถ
อะไรนะ
เดี๋ยวหลังรถกิน
มันเคยเกิดขึ้นไปแล้วอะภาพน่ะ
ตาย
ไว้ทัน
โดนเตะมันด้วย
เหี้ยอะไรวะ เย็นแม่
บอกแล้วเปลี่ยนคันนั้นไม่ทันกินหรอก
ไอ้เหี้ย
คนเรา
ภาพในฝันอะไรนะสองพูดอีกทีเดียว
บ้าผมมันเคยเห็นภาพนี้เลย
ไอ้เหี้ย
ตอนไหน
ภาพนี้รถรถมันจอดที่ตรงนั้น ไม่เกิดขึ้นไปแล้วภาพ
ตอนไหน
สัตว์เลย
เป็นปีนี้เลย
เกิดยี่อะไรขึ้นกับกูวะ
สัตว์เริ่มย่อยกูเริ่มมีพลังเข้าใจปะ
เห็นไหมเนี่ยคลิปเลย
ไอ้เหี้ย แต่แม่ มึงมีพลังกูพลังจะมอดแล้วไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้ ขับมาไอ้เหี้ยบึ้มไอ้สัตว์หาย กูยืนงง
รถใครเอ่ยเกินปะ
เฮ้ยรถแม่งช้าว่ะเหี้ยปกติแต่มันตู้ฟอร์จูเนอร์รถทำงานกูไม่ได้หรอก
ไอ้ทีนี้ถึงคราว assist กูนะ พวกมึงแน่นๆกันแล้วนะ
เฮ้ยเราขับหน้ากูครับขึ้นเขาไปแล้วคนสุดสวย ตอนนี้มันขึ้นไปข้างบนอ่ะ เดี๋ยวมันลงมาขวาแน่นอนกูไปดักมันคือกูรู้อ่ะยังไงมันก็ผ่านอะไรจะไปไหนได้วะ ประสบการณ์ 18,000 ชั่วโมงที่กูสั่งสมมา
18,000เลยเหรอมึงเล่นเท่ากูเลยเหรอทัน
ครับ2 ID 3 ID อะผมมีอะ
เฮีย
กู80,000อะ
<laughs> ไอสัตว์พี่กูไม่เท่าไหร่
โอ้โห
80,000 ใครจะสู้ปะเฮีย
หรอก
โอ้โห แม่
ใครสู้กูไหม
ไอเฮียมากสุดกูเห็นก็20,000กว่านะไอเฮีย80,000
อ๋อมีใครจะยิงกูไหม
เล่นยังไงอ่ะ เล่นยังไงอ่ะไอเฮีย 80,000
โทษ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 เน้นขิงเฮีย
<laughs> ไม่เน้นจริงนะ
เออ ตอนดมกลิ่นเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
เฮีย
รถอยู่
เฮ้ย ฮัลโหล where are you
ว่าเส้นนี้จะมีผู้โชคดีปะ
ไหนวะท่าน
นี่สิแต่ถ้าไปเรามั้ง
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เราไม่เอาดิเฮีย
จะไปเรานี่ผู้โชคดี
พี่กินไปเลย
เฮ้ยสอนหน้าเราหน้าเราหลังเนิน
เดินไปเลย
อะไร
หลังเนินหลังเนินรถดอมบ้าไอ้ทัน
น้ำมันหมด ไม่ใช่รถกระบะ
อ่ะ
ไหนวะพี่เชียร์ไม่เห็นเลย
รถดอมอาจจะยังอ่ะ
ขวานขวาน
นี่พี่เชียร์พี่เชียร์ระดับเอาไม่ได้ถนนอะ
อันนี้คันสองนะสอน
เออ
เฮ้ยเอาดิฟอ้าว
โหดิบมาหาเหรอ
เฮ้ยเอ้า
ยิงยางได้ชัวร์ ไอ้ติดมองจอแล้วแบบว่าไม่ขยับของตัวเองอ่ะพี่กีดเป็นปะ
ไม่ขยับเลยนะ
เวลามองจอคนอื่นแล้วตัวเองหยุดเดินแต่ตัวเองอยู่ในจุดอันตรายนะแต่ก็เดินก็มอง
เราจะขับตามลานปะก่อน
แต่ก็มองจอคนอื่นไปเลย
เพ ลินไปหน่อยเหรอ
พี่เราจะรอดปะ
มึงว่าเราจะรอดปะถ้าเราขับตามมัน
ไม่หรอกผมว่าเราไม่รอด
รอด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 เดี๋ยวกูขับเรือให้
รอมันกูรอกูรอ
ต้นไม้ ต้นไม้ต้น ก้อนหิน
หิน
ตามไปแล้วดิไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยมองเหี้ยไม่เห็นเลยพ่อไอ้สัตว์ เว้ย
จะบอด เจอเรือเลี้ยวลงเรือไปเลยนะ
เอาหรอทำไมลงล่ะ
พี่กูบอกเรือไม่ต้องไอสัตว์ใช้ปืนตบเอาเข้าใจปะ มาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยรถ
เฮ้ย ปลาแฟร์ปลาเหี้ยเต็มเลยด้วยอะครับทุกคน
ไม่อยู่หรอ
รถหลังโบสถ์ไม่อยู่
ใครมาจอดรถเหี้ยอย่างงี้วะ ไปดู
เอพี่ผม
ทำเลแป๊บ
เปลี่ยนเลย
โบสถ์ไม่มีอ่ะ
เราแม่งมาไม่ทันแจ็คพอตแล้วแม่งแจ็คพอตแตก
เหี้ยเหรอวะ ไปหน้าคันเก่าไว้ทัน
ไม่ใช่นี่คนเก่าพี่
ขั้นไหนสอน
อันหนี
<laughs>
กูอยากได้เรือกูจะเอาเรือไปเก็บ airdrop แบบเห็น airdrop ไหมน่ะชื่อกูอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกูไม่อยากจะขับ
เฮ้ยข้างหน้ามาดิที่4กับ2เฮ้ย
ไหนอ่ะ
มา ตามลูกพี่มา
เจอ
ข้างหน้าเราเลยโอ้ยหลุดตามถนนเอ้ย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 รถดอมเอ้ย เฮ้ย
ยาขับไปถนนขับไปถนน
ไม้ขวาไม้ขวา ไม้ขวาตีกันไม้ขวาตีกัน
ถนน ที่ข้างถนนใช่ปะเที่ยนอนอยู่ขวาประมาณสี่
ยิงนะยิงถือว่าให้นะถือว่าให้นะ
บ้านหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ถือว่าให้ถือว่าให้
ถือว่าให้ด้วย
ถือว่าให้ถือว่าให้ไม่อยากไม่รักถือว่าให้ถือว่าให้
มาหนึ่งเราอยู่
คอมโบเนตลูกนี้
เขาบอกข่าวตรงนี้นะ
เฮ้ยจัดไอ้หนู
เฮ้ยอยู่หลังกูไม่ใช่เหรอ
พี่กินมาร์คโฟ
มาพอ
สอนมาดิ
มังหนึ่งตัวหนึ่งตายแล้ว
ยัง
เอาแตก
ตายแล้วเหรอ
เออ
ทำอันนี้ทำ
มาร์คสี่
เอาเฮ้ยรถขับมาหากู
มาร์คสี่คนว่ายน้ำ
พี่ทำได้ในบ้านพี่กินในบ้านในบ้าน
เออเออ เออ
หลังประตูหลังประตูเข้าไปที่ขวา ที่ปะไม่ใช่ที่สอง
เฮ้ย
มาโฟมาโฟบอลมาโฟว่ายน้ำ
ไม่ได้อีกอ่ะ
เยสเซอร์
เดี๋ยวเราไปทำอะไรครับ
มึงไม่ต้องคานหลบกูไปหรอกไอ้
หลังไอ้ดอกบอก
หลัง
ไม่ใช่มึงว่ายเกิน airdrop มาแล้วมันเก็บไปแล้ว
มันก็มันอยู่หลังไอ้ดอกไอ้เหี้ย
อ้าวมันไปกลับไปแล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ยบนหัวยิงกู เฮ้ยบนหัวยิงกู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
จะล้มจะล้มจะล้ม
จะร้องจะร้องจะร้อง
หักรถอ้อ
โอ๊ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูนอน
save save กู save กู save ต่อช่วยด้วย
ที่ไหนอะ
กูโดนยิง
อยู่ข้างบนเนิน
บ้านไหนบ้านซ้ายบ้านขวา
บ้านซ้ายบ้านซ้ายไอ้บ้านนอกเตี้ย
บ้านขวาก็มี
นั่นแหละนั่นแหละ
กูข้ามมา
พี่ดูเลยนะ
ทางขวา
เฮ้ยตีซ้ายไม่หลังเข้า
บ้านของเรา ไอ้ดอกมันไล่กลับไปเลย ที่หลังอะ
มองอยู่
จะชุบกันมา
แล้วไอ้เราอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นสมองบัง
ไอ้ดอกกลางทะเลอะ มีคนอยู่ตัวนึง
เอ้ย
เออสวย
เฮ้ ย
อะไร
ไอ้เหี้ยทำมิ่งคุยเหี้ยสัตว์
เป็นผมอ่ะ
กูเข้ามากูเข้ามา กูมากูมา
แต่อะไรเหรอวะแค่ยิงวะเนาะ
แตกแล้วแตกแล้ว
ระวังเนตมันชุบกันมันชุบกันอยู่ตรงเนิน
ไอ้สอนไอ้
เออนิ่งไว้
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งไป
มาขับรถ ขับลงมาดิสัตว์
อย่าขับไว้
เฮ้ย
มาจริงไอ้เหี้ยไปเท้ามันเลยสัตว์
โอ้โหเป้าสั่นเย็ดแม
ไอ้ทีมยิงหน่อยทีมยิงหน่อ่ย
ยิงอยู่ไอ้เหี้ยเราไปดูเลยสัตว์ลงไปเลยเหี้ย
โอ้ทะเลมีอะไรตั้งเยอะแยะ
สองตัวปะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
ไม่ข้างบนอ่ะข้างบนมีอีก
นี่หลังต้นไม้หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้ข้างบนมีอีก
ยิงก่อน
โคตรเจ็บเลย
สอน สอนเร็วสวยน้องสวยสวย
เรือไหนเรือไหนเรือไหน
บนหัวบนหัวเลยบนหัวเลย
บนหัวบนหัวบนหัว
เห็นไหมนะยิง
เฮ้ย
ช่วยหน่อยดิ ช่วย
คิว
แฟด
ริมน้ำเห็นไหมเห็นไหม
ถึงยังวะ
ปั๊มยา
ยัง
ถึงยังวะ
กำลังจะถึง
ไหนวะ
มันหัวอยู่ไหนมันหัวอยู่ไหนพี่เจ้า
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
มี
มีตัวหนึ่งอยู่บ้านไอ้เซนไหน
มี
ปั๊มยา
ถ้ามาแล้วมาหลังหินอะ
บ้านนี้มั้ง
บ้านเล็กนะบ้านเล็ก
เฮ้ยนี่หินนี่มีม้าผมพี่เจ้าหินม้าหนึ่ง
เออไอซีเอฟนึงไอโล่งไอโล่ง
ในบ้านเหรอบ้านเล็กอะ
ต้องข้ามไปในบ้านน่ะไอ้เหี้ยกูจะตาย
ทำ กูเก็บ first aid
เอาอยู่บ้านเลย
กูเก็บ first aid กูมีของ กูตาม สวย
หินมักหนึ่งหินมักหน่อย
เดี๋ยวว่า พี่เกียร์
หินมาร์กหนึ่ง
ไปยิง
เอ้ยมันสโมกรถแต่กูจอดรอแป๊บนึง
อยู่หลังก้อนหิน ฝั่งซ้าย
บีมันหัวหลังบ้านมีคนมา
เอ้ยขึ้นรถ
โอเค
ตรงนี้มีคนมามีคนเดินอยู่มาหนึ่ง
กูช่วยเอ้ยก่อน เออกูลองไม่ขึ้นไป
ตาม
ต้องเดินหลังบ้านนะพี่กิน
รู้เรื่อง
ต้อง
เดิน
เดิน
บิน
นี้สองตัว
เข้าบ้านไป
สองตัวนี่ติ๊กฟ้ากู
เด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 
สามตัว เจ็บสองตัว
เอาให้สุดดิ
ไม่ได้มันสามตัวเดี๋ยวน็อกล็อกสามแล้ว
อยู่กูด้วย
ผมหนึ่ง ผมสองไป
เกมเดียวคือหมดแรงเลยจะเล่น ถือปืนคนเน็ตคน
ไม่ถือ
เนี่ยสองคนเลยเนี่ยสองคนเลยวิ่งหนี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 
แฟต
แผนนะ
ไปแล้ว น็อก
ไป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 รัวไปรัวเลยแป๊ก
แฟต
เฮ้ยมี
เฮ้ยขวาไว้ ซ้ายตัวเดียวเออขวาบอลตัวท้ายมาไม่รู้
ไม่รู้
โอ้ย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 เออชุบสมองสมองก่อนได้
มีสมอง
โอเคเดี๋ยวให้
เอา เอาบนอยู่ไหนละพี่เจ้า
นู่นหนึ่งนู่นละดูคันเดียวกันมันนะ
พี่ไหนละ
ไป
มาสองนู่นอ่ะไปทางนู้น
บอลเลยเลย
เออ
เออ
เออบอลเลยเลยกูติดไหนทำไปแล้ว
ยิง
เกาหลี
ฮะ
ถ้าเกาหลี
เฮียอะไรนะคือเฮียอะไรอ่ะ
ซาเดรึนี่ไง
เอ้ยขับรถไปชุดไม่ได้รีสอร์ทอ่ะ
เฮ้ย
หัวดาวปะพี่เจ้า
ใช่รถดำครับคันนั้นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวระเบิด
รถจอด
ให้กูยิงหน่อยให้กูยิงหน่อยให้กูยิงโอ้ยเฮีย
โอ้ยยังไม่รัดกูลูกกะหรี่
เอาไว้น็อกเอาไว้น็อกเอาไว้น็อก
อ่ะ
เออ
จำได้ไหม
ทำได้
เห็นไหมน่าอีกตัวนึงอ่ะเพื่อนยิงมันนี่
มัน
จะมาชุบอย่ายิงอย่าซ้ำยิงตัวสองเลย
สามก่อนสามก่อน
สองเลย
โอ้ย
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยไปด้วยพี่กินไปด้วย
ไม่เอา
ไม่ไป
ขึ้นมา
เอาไปเลย
ขึ้นมาสอน
โอ้แม่งชูกันติดเลยไอ้เฮีย
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดสุดบอกแล้ว
ไป
ไม่มีใครลงมาชุบเลย
ในบล็อกในบล็อกในบล็อก
โอ้ยแม่งไม่ชุบกูเลยเฮีย
ไม่มีหรอไม่มีคนทุบหรอ
ไม่รู้
ไม่ไอ้ท่านอะไม่มีคนทุบหรอ
เฮ้ยขับรถลงมาขับรถลงมา
เออดิ ไอ้เหี้ยสามเนี่ย
เฮ้ยไม่ดับแล้ว
ในบ้าน มารับปะ
ง่ายๆแล้วเม็ดสองเม็ดแค่นั้น พี่เล่นง่ายตาย
เออ
โอ้ยเหี้ย
ขึ้นรถไปต่อ
โอ้ยเหี้ย
อยู่กูด้วยไม่ต้องชุบเลย
มึงมีรถมานะเออ เฮ้ยเราเจอกันในไอ้นี่นั่น
ดีครับ
เออ
รีสอร์ทเออ
ได้ทุกคน
เออ
ชุบไม่ได้แน่แม่งมีคนยิงใครในรีสอร์ทเต็มเลย
ช่างแม่งชาร์จเลย
ไม่เอาคิวน้อย
ถ้ามีคิว
มี3คิวเอง
เอ้ยตั้งงานต้องแชมป์ต้องแชมป์
ไอซีเท่าไหร่ไอซีเท่าไหร่
6
โอ้โหเฮียเหลือเฟือ ไอ้
ในบ้านมีคน
ไม่ได้คิวเดสรถไอ้เหี้ยเอ้ยกูห่วงคิวเดส คาบ้านนี่พี่กินไปไหนอะ
เออเหลียวอยู่
กินเดียวมาเร็วเพื่อนจะตายแล้ว ไม่ปั๊มหรอกจังหวะเนี้ยใครเอาปั๊มกันไอ้อ้วน
อย่า กูอะ
<laughs> เดี๋ยวตายพี่เชียร์เชื่อผมตาย โอ้แม่งวิ่งหนีพอดีเลย ชั้นหนึ่งชัวร์เลยหน้าพี่กิน
ชั้นสองชั้นสองห้องขวาบนขวาบนขวา
แม่งเนี่ยอะไรกล้องแกงกล้องแกงแล้ว
บุตรที่บุตรกูจะ
เนี่ยเอาห้องไปเลยพี่กิน
โอเคจบ
อู้เยี่ยง่ายจังวะ
<laughs>
แม่งมันเลยมันไม่เก่งเลยวะ
ตัวอะไรวะมันนานแล้ววะลูกน่ะ
ลูกกูเพิ่งปาใหม่
เยี่ยเก็บสโมกดิ
บ้านหลังขับรถมาฆ่าเราเหรอบ้านหลังอ่ะ
ไม่เสียสโมกอีก
ไม่รู้
ไหนวะใครเป็น
กูเป็นพี่คิมมาตอนเนี้ย
มีคนวิ่งมาก็สองตัว
แล้วไหวไหวไหว
ฮะ
<laughs>
เหี้ยไปวิ่งเข้าบ้าน
อ๋อเหรอ
ไม่เหรอเอาเหี้ยหายไปแล้วเอาบ้านแล้วมั้ง
ขึ้นรถ ขับออกฝั่งซ้าย สองคันเลย เฮ้ย
ด้วยกันด้วยกัน คุณเคาะ มินิ ไป หัวแตกหัวแตกหัวแตก ตัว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 
<laughs> ไหนวะ
ตัววิ่งเขาจะมาหนึ่งเหรอ
เราหมดแล้วสองตัวเอามาหนึ่งยังนะ
มันวิ่งลงมาเมื่อกี้
เออยัง
โอเคให้อยู่มาหนึ่ง
พี่กินเอาพี่กินเอาไฮไลท์อย่าซ้ำนะใครอย่าซ้ำเลย
เออ
เอาไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ใครอย่าซ้ำ
ใครอย่าซ้ำ
เอาแล้วใครเด็กมา
นอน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 ไหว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  ดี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 
เร็ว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 
สวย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  เออล้มยังล้มยัง
เฮีย
อยากได้มีจอ
ไปเนตอ๋อ
โหลมันเดี๋ยวมันห้ามโอ้ห้ามชุบแล้วอะไรวะเฮียไม่ได้เล่น
เอ้ยมันหวานมีคน
อดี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  อดีสอนทำได้สวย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 เพื่อนเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมากเลย
โอ้โห อยู่บ้านไกลเพื่อนมาเร็วไปหาที่สามารถต้ม
เจ็บมาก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 
บ้านใกล้ไม่มีใช่ปะ
ไม่รู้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 
ไม่มี
ไม่รู้
อยู่ที่ซ้ายประตูอะสอนเลยมันเติร์ดอยู่มันเติร์ดอยู่ เติร์ดขับอยู่เติร์ดขับอยู่ออกวิ่งออกขวาได้ยิงเลยวิ่งออกขวาได้ยิงเลย
มาขวาได้ยิงเลยตามสุดตามสุด
เออมันอยู่ตรงหน้าต่างอยู่หน้าต่างอยู่หน้าต่าง
อยู่ไหน โอเค
ไม่เกี่ยว
นี่แหละตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยมันเติร์ดดูอยู่ ยิงเลย
ในบ้านในบ้านในบ้านพี่ยิงซ้าย
นี่ไงได้ยิงจริงวิ่งออกขวาวิ่งเข้าซ้ายไม่ได้ยิงกูว่าเลย
รถถังหน้ากูมีบ้างปะ
เฮียเฮีย
ใครยิง สอนมีคูณลายใส่คูณนั้นเลยเพื่อนคูณสามนั่นแหละ รถถังมีบ้างเปล่า
ไม่มี
สวยเพื่อน
หัว
รถถังจอด
ล้าน ลุมยิงลุมยิงลุมยิง
ต้องลงยิงนะต้องลงยิงนะรถถังอะ
เออ สวยเพื่อนสวยสวยสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับไปลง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 
ยิงยิงรถขวารถถัง รถถัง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 
นี่ไอ้สัตว์จบนะเฮีย
ตาย บ้านในบ้านในบ้าน
บ้านเต็ม ตั้งตัวไอเคปอ
มีตัวน็อกขวาขวาขวาวิ่งเข้ามาเพื่อนชุดพัง
ตรงไหน
เนี่ยซ้ายมือหน้ามือหน้ามือเลย
ชิดเนินแล้วชิดเนินแล้วชิดเนินแล้วแล้วก็อยู่บ้านตัวนึง
โอเคแล้วตีกูเหรอครับ
มันไม่รู้มันล่าสุดมันจะวิ่งเข้าบ้าน นอก
บ้านเจ็บบ้านเจ็บ
อยู่ไหนอะ
อยู่ชิดเนินในต่อน่ะ
ในบ้าน
ที่น่าจะสอนเลย
เออมีตัวนึงชิดเนินแล้ว
น่าจะขวาขวาหน่อยป่ะอ้วน
เออถ้าตีกูมันก็อยู่ละ
เออน่าจะขวาขวาเพื่อนขวา บ้านมีตัวเนินมีชุดพรางตัวหนึ่งแน่ๆ
ที่บ้านในบ้าน ในบ้านหมดเลยสองตัว
สอง วงหกเจ็บมากวงหกเจ็บมาก
นี่นอนอยู่ติ๊กฟ้าโอ้โอ้ stop tipping ไหว
บ้านน็อกบ้านน็อกหมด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 
เออ เฮีย แม่ง
ไม่ตัวนี้ตัวนึงพี่เสือ
บ้าเฮียยิงหลังกูระเบิดเลยสัตว์ แม่งเอ้ย
นี่มันตีไง
ไอ้นี่เหมือน
เอ้ย อยู่ไหนวะ
โอ้ มาดิ
เท่าไหร่แล้วนะเฮีย
เฮ้ย เหี้ยหลอนหมดแล้วไอ้สัตว์
บ้านหลังมีเหรอวะ
เออมันจะเดินมานี่เนี่ย
ไป ไป
ไม่แอบเหรอหมดอะลงมาใกล้นะ
ไม่หยุดไม่หยุด ฮะ
เพื่อ ต้นหอม ไอ้ต้นหอม
ตัวหอมชื่นใจเหี้ยไปหนึ่งเอาไปหนึ่งฟอด
มันโลกเหรอหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ
หอมไปฟอดหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยตะพรฉุยไอ้สัตว์
ห้องน้ำห้องน้ำพี่เชียวห้องน้ำห้องน้ำขวาพี่เชียวห้องน้ำขวา
น้องขวาน้องขวา
เหี้ยตะหอมฉุย
ไม่อยู่ห้องน้ำขวาก็อยู่เนินหลังห้องน้ำเว้ย
ที่เดียวกันที่ถูกพี่กีบปะต้นหอม ที่เดียวกัน
ดูฮะ
ที่เดียวกันที่ต่ำ
เออ stop tipping เฮ้ย
สวยเหี้ยแบบนี้แหละที่ใฝ่ฝันนะ
<laughs>
แฟดเข้าแต่มันแรงไป
เปล่านอนอยู่หลังรถเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้เจนจีอ่ะ
เอ้ยแต่ไอ้บ้านที่นี่มันยิงน็อกนี่ไอเชียมันคือที่อะไรวะกูดูแบบ ที่เราเดินเข้าบ้านแล้วยิงน็อกอะไอ อ้าว อ้าว
หลังเนินนี่นี่นี่
นี่นี่นี่เอาเอาเอา เอา
นี่ต่อยเหรอ
ดูละ โอ้โห เรียบร้อยเลยเฮียลูกนี้
หลังห้องน้ำอยู่ผม
ไม่ใช่วะ น่าเดินต่ำปะ
มันเป็นนักวิ่งอ่ะ มึงก็รู้นักวิ่งเขาเล่นกันยังไง
อาเลกาโตและนี่คือการเล่นแบบ Survivor นะครับผม ถ้าใครอยากจะรู้ว่าอยากจะ rank Survivor ต้องเล่นยังไง ดูพวกผมไว้เป็นตัวอย่างเช่นเกมนี้ คิวรวมเท่าไหร่ทุกท่านว่าไป
16 13 6 3
เป็นเท่าไหร่
20 29
4 27 40
30
40
ก็ดีอ่ะ
40คิว
40 คิวเกมนี้
อย่าไปพูดดิ
รอบหน้าได้50คิว
ชิบหายละเฮีย
50 คิวก็ไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์กูเล่นให้ที่ยันตี 4ก็ได้ไอ้เหี้ย
สัตว์
ให้ที่กู50คิวอะ ลงเมืองแรกก็หมดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
อ่านแล้ว
เออ
ตัวตัด